ไปนั่งพูดคุยกับนักฟุตบอลนะครับ ถ้าดูหน้าตาแล้วเนี่ยนะฮะอายุเนี่ยห้าสิบเก้าปีนะครับ หลายคนก็บอกโอ้โหไม่น่าถึงนะครับ พี่เชาไปนั่งพูดคุยกันมานะครับ เขาเป็นใครไปติดตามกันครับ
ฟุตบอลอาวุโสเนี่ยตอนนี้นี่บูมมากๆเลยไกลๆก็ก็อยากออกกำลังกายคนสูงวัยมาก่อนผมมีอายุมากกับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม
แต่แต่ทุกวันนี้ ต้องมาออกกำลังกายมาสนามฟุตบอล แล้วดูตัวเลขกับหน้าตาคนละเรื่องเลย บางคนที่ผมเล่นอยู่ที่สมาคม อาวุโสของทีมชาติเจ็ดสิบดูไม่ออกเลยพี่
อืม
ยังเล่นกันอยู่เฉยเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นยุคก่อนก็อยู่กับบ้าน
นี่แหละ ยุคก่อนก็คือจบละ เขาไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเล่น ฟุตบอลได้เลยเพราะว่า สมัยตอนนั้นไม่มีใครมาที่เริ่ม ผมเล่น เยาวชน ตั้งแต่อายุ รุ่นสิบแปด เล่นบอลนักเรียนก่อน
อ่า
เล่นของจังหวัดพัทลุง
อ๋อ
แล้วก็เล่นเยาวชนตอนสิบแปดปี
ของจังหวัดพัทลุง
ของจังหวัดพัทลุงเลย
อ่า
รุ่นนั้นก็มีประสิทธิ์ธนสุวรรณก็ สงขลาก็มีบนภพประพฤติ
อ่า
อะไรพิเชษกงมาก พวกนี้ครับ
พิเชษในดัง
แล้วก็เมียบ่าวอุดมศักดิ์อีละเอม
อ่า
ของนครศรีธรรมราชเล่นด้วยกันมาหมดเลย ครับ
นี่เป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นะทีนี้พอเป็นสโมสรนะพี่มีมีโอกาส
ที่มีสโมสรช่วงนั้น ผมได้เข้ามา คัดที่บุญรอดก่อนสมัยอาจารย์สุเมธ แล้วมันไม่ถูกจโลกสมัยก่อน เขาอาจจะไป เสเพลซะบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็
อืม
เลยก็ต้องลง แล้ว บังเอิญจังหวัดยะลา เชิญผมไปเล่นในจังหวัดยะลา
อ๋อ
ใช่ครับปกติผมเล่นในพัทลุงอยู่แหละแต่ก็ไปเล่นในยะลา ตอนนั้นไปเล่นรุ่นของวินัยสุนทรวาทีโรตีครับของกรุงไทย
ทีนี้พอมาเป็นมีครอบครัวทำธุรกิจตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรฮะ
ผมทำธุรกิจตอนนี้ตกแต่งภายใน
อ่า
นะครับ
อ่า
แต่ตอนนั้นครั้งหนึ่งผมเคย ได้ลงทีมกับพวก ดอลลาร์ซาเล่
โอ้
ครับพวกมาเลอาวับอะไรนี่ครับของสิงคโปร์ของมาเลผมเล่นมาเกือบทุกคนละ
เออ อ่า อ่าเพราะว่าติดกับประเทศบ้านเรา
อ่าใช่ไหมเคยเคยเคยมีโอกาสไปเล่นอ่ะ
อืม
โดยโดยเคยเล่นด้วยกัน
อืมณปัจจุบันพี่ก็อาวุโสในเล่นทีมใด
ปกติผมเล่นอยู่ที่สมาคมอาวุโสทีมชาติไทย
อืม
ของของ
พี่ตุ่ม
นายกตุ่ม
อ่าในเลทไหนครับพี่
ในเลทของ อาสิบห้าขึ้น
พอพี่อายุห้าสิบ
ผมยังข้าวแหละ
โอ้โห นี่จะหกสิบแล้วนะ
เจอกับ <coughs> ก็ผมเคยเล่นมาครับสมัยนั้นก็
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
พี่ศรีพิทยาผมขึ้นมาทันพอดีศรีพิทยานวลนิรันดร์ ใจวัดสุนทรนนท์อะไรพวกนี้ครับ
มองพี่เหมือนอายุประมาณสี่สิบห้า จริงๆแล้ว
<laughs> ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งปีจะครบ
หกสิบ
หกสิบปี
ครับพี่นี่นี่คือนี่คือนี่คือฟุตบอลอาวุโส
อ่า อ่ะทีนี้ก็จะให้พี่พูดไปถึง คนอื่นๆอาจจะเล่นกีฬาชนิดอื่นสำหรับคนสูงวัย ให้มามีสุขภาพร่างกายเหมือนพี่
คืออันดับแรกเลย อาหารการกิน ใครทายผมไม่ถูกว่าผมอายุเท่าไหร่ แต่ปกติผมเกิดศูนย์ห้า ศูนย์ห้าพี่ปีขานศูนย์ห้า ใครมาดูผมดูไม่ออกจริงๆ
อืม
ผมยอมรับที่ผมดูในกระจกผมว่าเอ๊ะทำไมเราต่างกับเพื่อนรุ่นไปแล้วเวลาไปเลี้ยงรุ่นกลับไปอะไรเงี้ย มันคนละเรื่องกันเลยครับพี่เพราะเราเล่นกีฬาเราออกกำลังกายไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า ผมไม่เคยแตะเลยครับ
อืม
ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ เยาวชนทั้งอะไรมาครับ ผ่านมาหมดเกรดเล็กเกรดใหญ่ทุกวันอะไรทุกวันอะไรที่เราผ่านมาหมดเลยครับนักฟุตบอลที่เก่งๆที่อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเล่นมาหมดละ
แสดงฟุตบอลนี่มันมี มีพลังสำหรับ
มีพลังครับพี่
พลังต่อชีวิตมาก
มีพลังต่อชีวิตมากแล้วทำให้เรามีความสุขในยามเราเล่นฟุตบอลด้วย แล้วที่สำคัญ คนมาเล่นฟุตบอลจะทำให้รู้เลยว่า คุณเป็นบุคคลที่ เป็นบุคคลที่แบบ ก็เรียกอะไรพี่ การดำรงชีวิตการดำรงอะไรในสนามฟุตบอลเนี่ย <coughs> มันจะบ่งบอกเลยครับว่าว่าคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนลักษณะอะไรนี่คือฟุตบอล
สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ประกอบด้วยหลายๆอย่างครับอาหารการกินการเล่นกีฬาด้วยนะครับพี่คนนี้อายุห้าสิบเก้าปีโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่สองนะครับก็ยังไม่ช้านะครับในการที่จะแสดงความยินดีกับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดในการก้าวขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งจากทีมรากหญ้าภาคอีสานครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวิน